สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระ วัตถุมงคล มาแนะนำกันนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่บุญวัดบ้านนานะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ หลวงพ่อท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับในจังหวัดระยองนะครับ เป็นพระดีอีกรูปหนึ่งนะครับที่มีลูกศิษย์ลูกหา ให้ความเคารพศรัทธานะครับ มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศนะครับผม ท่านเป็นพระที่รักสันโดษนะครับ ไม่ยึดติดนะครับผม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ฉลองอายุ 84 ปีนะครับพ.ศ. 2531 นะครับ รูปหล่อเล็ก กำลังน่ารักเลยนะครับกระทัดรัดดีนะครับผม ด้านหลังครับสวยงามครับ เป็นเนื้อสตางค์มั้งครับเนี่ยสตางค์ทองเหลืองมั้งครับทองฝาบาทนะครับ ออกแบบได้สวยงามครับ ด้านข้างท่านนะครับผม ท่านก็เป็นพระเก่งอีกรูปนะครับที่จังหวัดระยองนะครับ พระปฏิบัติดีที่น่ากราบไหว้อีกรูปหนึ่งนะครับ ออกแบบได้สวยงามครับองค์เล็กกระทัดรัดดีนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ จัดสร้างปี 2531 นะครับฉลองอายุครบ 84 ปีของท่านนะครับ ทุกวันนี้ก็ หาชมยากแล้วนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็เจ็บกันหมดนะครับ เพราะว่ารูปหล่อรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ ของปลอมก็มีออกมาระบาดเหมือนกันนะครับผม ของเลียนแบบนะครับ แต่นี้เป็นของแท้นะครับของแท้ของจริงนะครับของจริงของแท้นะครับ มาแนะนำกันไว้ศึกษากันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เจตนาการสร้างก็ดีนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตก็ดีครับ เป็นพระดีอีกรุ่นนะครับของหลวงปู่บุญวัดบ้านนานะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ด้านหน้าครับสังกตินะครับ ด้านหลังท่านครับ ดูไว้เผื่อศึกษาครับ เผื่อเราได้ไปพบได้ไปเจอนะครับเราจะได้ ไม่ผิดพลาดนะครับ มาแนะนำกันครับ มาให้ชมครับ ต่อไปก็จะเป็นของหายากของท่านนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ มีความศรัทธาต้องการเยอะกว่านะครับของมีน้อยนะครับ เราจะได้ ไม่พลาดนะครับจะได้เจอของแท้ๆนะครับ เป็นตัวอย่างในการศึกษานะครับ ด้านหลังท่านครับผม สวยงามครับ องค์เล็กกระทัดรัดดีนะครับ เด็กก็ให้ได้ผู้หญิงก็ให้ได้นะครับ น่ารักดีนะครับผมไม่ใหญ่นะครับ รูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่บุญวัดบ้านนาครับผม ความเชื่อความศรัทธานะครับ ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับต่างจิตต่างใจนะครับผม เอาที่สบายใจครับ สวยงามไหมครับด้านหลังครับ น่าจะเนื้อทองระฆังหรือเปล่าครับ ทองฝาบาทหรือเปล่าครับเนี่ย ขนาดองค์เล็กๆยังมีออกแบบได้สวยงามขนาดนี้ครับเส้นสายนะครับดูครับ สวยงามครับผม เพื่อไว้ชมไว้ศึกษากันนะครับไว้ชี้แนะกันนะครับพระแท้ๆนะครับ ต่อไปก็จะหายากครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับผม ทาง Facebook นะครับ เพจร้านสุขเกษมนะครับผม หรือช่องทาง YouTube นะครับ สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นหลวงปู่บุญวัดบ้านนานะครับรูปหล่อท่านรูปเหมือนท่านรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับฉลองอายุครบ 80 ปีท่าน 84 ปีท่านนะครับผม สวยงามครับผม มาชี้แนะแนะนำกันนะครับมาให้ชม เป็นตัวอย่างกันนะครับ เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับเราจะได้เช่าถูกต้องบูชาถูกต้องนะครับ เมื่อเราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพุทธคุณนะครับผม เกิดพุทธคุณเกิด ปาฏิหาริย์นะครับเมื่อเรานำมาบูชานะครับเป็นสิริมงคลนะครับพระแท้ๆนะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับพิธีปลุกเสกดีนะครับครูบาอาจารย์ดีนะครับ หลวงปู่บุญท่านก็เก่งอยู่แล้วครับดีครับเมื่อเรานำมาเป็นบูชาเป็นสิริมงคลครับผม สวยงามครับผม ด้านหน้าท่านนะครับ สวยงามสังกติออกแบบได้สวยงามขนาดองค์เล็กนิดเดียวนะครับผม ยังออกแบบได้สวยงามขนาดนี้เลยครับผม ชัดเจนนะครับ เนื้อก็สวยครับผม ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับผม สวยงามครับ หน้าตาท่านสวยงามครับผมเห็นไหมสังกติครับริ้วจีวรนะครับผม สำหรับหลวงปู่ท่านนะครับผมท่านก็มรณะนะครับวันที่ 16 เมษายนนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2543 นะครับผม สิริอายุท่านตอนนั้นก็ 96 ปีพอดีนะครับผม ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับผม